สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โค้ชวาหรือพี่วาหรือน้องวานะคะ อยู่ที่บ้านปฏิบัติธรรม ธรณีมาตา เนินกระทิงอิงกมลค่ะ คราวนี้มาเป็นรอบที่สองค่ะนะคะ เมื่อมาครั้งแรกก็ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็กลับวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์พอดีนะคะ ครั้งนั้นก็มาช่วยอาจารย์ธนกร แล้วก็พี่เปิ้ลแก้วจุฑานาคประกอบค่ะ เตรียมการปฏิบัติธรรมช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ค่ะ และ ยี่สิบสาม เขาก็มีพิธีนะคะ ไปถวายรูปเหมือนรูปหล่อของครูบาอาจารย์ที่วัดป่าอังคีรสค่ะ คราวนี้ก็กลับมาเป็นครั้งที่สอง มาถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ฝนโปรยปลายผ่านซ้ายหมอกมานะคะ พอเข้าเขตวังน้ำเขียวค่ะ ก็จะมีหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ มาถึงตอนค่ำค่ะ คราวนี้ก็มากับพี่สองท่านนะคะ ท่านแรกก็พี่กาญจนาค่ะ เดินทางมาจากทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อายุ แปดสิบ ปีนะคะ แข็งแรงมากเลย ท่านที่สองก็คือพี่เสียมนะคะ อยู่ที่ซอยพนิธนจรัญสนิทวงศ์สิบสามนะคะ ก็นั่งรถตู้กระเต้งกระเต้งกันมาอย่างสนุกสนานสบายนะคะ เพราะว่าคนน้อย แล้วก็คุยกับโชเฟอร์อย่างสนุกสนานค่ะ พี่เสียมนี่สร้างความสัมพันธ์กับโชเฟอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มาถึงก็ไปแวะที่ร้านเจ๊แตงก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ เป็นที่หลบฝนนะคะ รออาจารย์ธนกรแล้วก็พี่เพื่อนออกไปรับกัน หลังจากนั้นก็ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ ก็ไปแวะกราบพระอาจารย์นะคะ ที่สำนักสงฆ์เขาหุบกระทิงค่ะ ก็ไปเยี่ยมชมเนินนะคะ เนินชมกระทิงนะคะ และประการสำคัญคือพระอาจารย์ท่านก็ใจดีมากบอกว่าทานข้าวเย็นกันที่นี่เลยนะคะ เราก็ได้อาศัยข้าวสารไข่ไข่นะคะ มาทำไข่เจียวฝีมือพี่เปิ้ล แล้วเราก็มีน้ำพริกติดไปนะคะ แล้วก็มีกับข้าวมีสลัดโรของคุณแม่ชียกมาให้อีกนะคะ อิ่มน้ำสำราญ จากนั้นก็ไปทำวัดเย็นกันค่ะ เป็นการทำวัดเย็นในวันพระด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ พระอาจารย์นะคะ จำชื่อท่านไม่ได้ขออภัยนะคะ แล้วก็คุณแม่ชี แล้วก็พ่อเกษมแม่เหน่งนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าบ้านนะคะ มาอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนกันเลยค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ มาอยู่นะคะ ก็นับคืน ยี่สิบเก้า คืน สามสิบ คืนที่หนึ่ง คืนที่สองนะคะ ก็สี่คืนนะคะ ห้าวันแล้วค่ะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ กับท่านผู้ชมที่เป็นแฟน YouTube ของโค้ชวานะคะ วา วาไรตี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ